หลายปีที่ผ่านมาวงการ Esports ของทั่วทั้งโลก พวกเราจะเห็นได้เลยว่ามีการเติบโตที่สูงขึ้นเป็นอย่างมาก ทั้งการยอมรับจากสังคมภายนอก ที่เห็นว่าเรื่องของการเล่นเกมนั้น ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่นๆอีกต่อไปแล้ว ในหลายๆประเทศต่างยกให้การแข่งขัน Esports เป็นเหมือนกับอุตสาหกรรมที่สำคัญอันใหม่ของยุค เช่นเกาหลีใต้ที่ดูจะส่งออกบรรดา pro player มากมาย หรือจีน รวมถึงในฝั่งของโซนอเมริกาและยุโรปเองก็เช่นกัน โดยสิ่งเหล่านี้เองเกิดขึ้นจากการที่บรรดาเกมเมอร์อย่างพวกเราเข้าไปดูการแข่งขัน Esports กันเป็นจำนวนมาก จนทำให้บรรดาแบรนด์หรูต่างๆ ต้องเข้ามาให้ความสนใจ และจับจองพื้นที่ในตลาดใหม่นี้ให้ได้มากที่สุด แน่นอนในสมัยก่อนจำนวนของผู้ชมอาจจะไม่ได้มากมายนัก แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า Esports ไม่เป็นรองหรือน้อยหน้าการแข่งขันกีฬาใหญ่ๆเลยทีเดียว ยิ่งในการแข่งขัน Esports คู่สำคัญในรายการใหญ่ๆนั้น มียอดผู้ชมทะลุล้านอยู่เสมอ แบบที่หากเป็นในสมัยก่อน คงไม่มีใครคิดเป็นแน่ว่าจะมีคนดูเยอะได้ขนาดนี้ วันนี้เองทาง Bangkok Esports จะพาทุกคนไปดูกันว่าสุดยอดการแข่งขัน Esports ที่มีคนดูพร้อมกันสูงสุดในโลกจะมาจากการแข่งขันไหนบ้าง และมันมากมายมหาศาลขนาดไหน รับรองว่าหลายคนจะต้องไม่เชื่ออย่างแน่นอนครับ ยิ่งคนนอกวงการก็คงจะต้องตกใจว่าวงการนี้มันยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ จนต้องมองภาพลักษณ์ของ Esports กันใหม่เลยล่ะครับ กับ ห้า อันดับการแข่งขันที่มีผู้ชมพร้อมกันมากที่สุดในโลกของ Esports จะมีการแข่งขันไหนบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเริ่มอันดับกันนั้น ต้องอธิบายก่อนว่าจริงๆ แล้ววิธีที่จะบอกว่าการแข่งขันไหนยิ่งใหญ่ที่สุด มันมีหลายปัจจัยอย่างมาก และคงพูดแบบเต็มปากเต็มคำได้ยากจริงๆ ว่างานไหนของเกมไหนที่เป็นสุดยอดของจริง โดยมันมีดัชนีวัดได้หลายอย่าง เช่นจำนวนชั่วโมงคนดู ที่เป็นการวัดว่ามีคนชมการแข่งขันเท่าไหร่จำนวนคนดูต่อเนื่องโดยเฉลี่ย เป็นการวัดว่าในช่วงเวลาที่ถ่ายทอดสดนั้น เฉลี่ยแล้วในการแข่งขันดังกล่าว มีคนดูไลฟ์ประมาณเท่าไหร่ อันต่อมาก็คือคนดูสูงสุด ซึ่งวัดจากช่วงเวลาที่มีคนดูสูงสุดพร้อมกัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเว็บต่างๆ ก็มักจะใช้ สาม ค่าดังกล่าวนี้ ในการวัดว่าการแข่งขันไหนมีคนดูเยอะหรือน้อย โดยบางรายการก็มีบางอันที่สูงกว่า น้อยกว่าสลับกันไป ซึ่งครั้งนี้เองสิ่งที่เรานำมาใช้เป็นตัวชี้วัด ก็คือค่าคนดูสูงสุด หรือ Peak Viewer ที่การแข่งขันนั้นๆทำได้กันนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับที่ ห้า ตกเป็นของเกม League of Legends อย่างการแข่งขัน Mid Season Invitational หรือ เอ็ม เอส ไอ สองพันสิบเก้า โดยรายการนี้เอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่สำคัญมากๆ ของทาง League of Legends เพราะมันเป็นรายการแข่งขันระดับนานาชาติช่วงกลางปีที่ใหญ่ที่สุด โดยการนำทีมที่โหดของแต่ละลีกทั่วโลกมาเจอกัน โดยปี สองพันสิบเก้า ต้องยอมรับเลยว่าเป็นปีที่ Esports ของเกม League of Legends มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้น นั่นก็คือทีมจากเกาหลีใต้และจีน ที่มักจะต้องเข้าไปชิงแชมป์ในรายการ เอ็ม เอส ไอ กลับไม่สามารถเข้ารอบได้ โดยการโดนทีมจากอเมริกาและยุโรปเขี่ยตกรอบไป และเป็นครั้งแรกที่ทีมจากโซนยุโรปกับอเมริกาได้พบกันในรอบชิงชนะเลิศอีกด้วย นั่นก็คือในคู่ของทีม Liquid จากอเมริกากับ จี ทู Esports ตัวแทนจากยุโรป ซึ่งผลสุดท้ายนั้นก็เป็น จี ทู Esports ที่มาโหดกว่าเป็นอย่างมาก สามารถคว้าถ้วย เอ็ม เอส ไอ สองพันสิบเก้า มาได้สำเร็จ แต่ทว่า คู่นี้กลับไม่ใช่คู่ที่มีคนดูสูงที่สุด กลับกลายเป็นคู่ในรอบ semi-final อย่างทีม เอส เค ที จากเกาหลีใต้ ที่มีพระเจ้าของเกมอย่างเฟเกอร์อยู่ด้วย ในการเจอกันกับทีม จี ทู Esports ซึ่งไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าทีมจากยุโรปจะสามารถผ่านปีศาจร้ายจากเกาหลีใต้มาได้ เรียกได้ว่าแมตช์นั้นโคตรจะ hype เป็นอย่างมาก โดยมีผู้ชมมากสุดถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พันสามร้อยยี่สิบหก คนเลยทีเดียวล่ะครับ เรียกได้ว่าเข้ามาดูกันถล่มทลายสุดๆ แต่นี่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นก็เป็นล้านกว่าแล้ว ไม่ต้องสืบเลยว่าอีก สี่ อันที่เหลือมันจะมากมายมหาศาลขนาดไหน อันดับที่ สี่ มาจากสุดยอดเกมที่มีเงินรางวัลมากที่สุดในโลก อย่าง Dota ทู ในรายการ The International ครั้งที่ เก้า หรือ ที ไอ เก้า ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักการแข่งขันนี้กันมาบ้างแล้ว เพราะว่าแม้แต่คนนอกวงการที่ไม่ได้อยู่ในสังคมเกมเมอร์ก็ยังรู้จักการแข่งขันนี้ในฐานะของรายการ Esports ที่มีเงินรางวัลมากที่สุดในโลก ที่จะคัดแต่ทีมชั้นนำเข้ามาแข่งขัน และมีเรื่องราวประวัติความเป็นมาที่มากมายเกิดขึ้น ในแง่ของเงินรางวัลก็ทำลายสถิติเดิมทุกปีมาตลอด และเงินส่วนหนึ่งจะเรียกว่าส่วนใหญ่ก็ได้ มันก็มาจาก Battle Pass ที่บรรดาเกมเมอร์แบบเราๆเติมกันเข้าไป แน่นอนว่าคนดูการแข่งขันนี้ก็เยอะเป็นอย่างมากและมากขึ้นทุกปี โดยเฉพาะจากทางฝั่งของจีน ที่แทบจะมีทีมเข้าชิงเกือบทุกปี แต่ทว่าในปีนี้เองรายการ ที ไอ เก้า นั้นก็ครองอันดับที่ สี่ ของคอนเทนต์นี้จากคู่รอบชิงชนะเลิศ ที่เป็นการเจอกันระหว่างทีม โอ จี แชมป์ซินเดอเรลล่าเมื่อตอน ที ไอ แปด ที่กลับมาป้องกันแชมป์ของพวกเขากับทีม Liquid ทีมของกัปตันคูโรกี้ผู้ที่มากับดวงสายล่าง และคว้าแชมป์เมื่อตอน ที ไอ เจ็ด มาแล้วทำให้ในการแข่งขัน ที ไอ เก้า รอบชิงชนะเลิศนั้นไม่ได้มีแค่เพียงชื่อเสียง หรือเงินทองที่รออยู่ แต่มันยังหมายถึงการเป็นทีมแรก ที่จะได้จารึกชื่อลงบนเอจิสเป็นครั้งที่ สอง อีกด้วย นั่นยิ่งทำให้แมตช์นี้มีความน่าสนใจ ศักดิ์สิทธิ์และใครหลายคนต้องขอดูมันสดๆ เป็นขวัญตาว่าใครกันจะได้เป็นแชมป์ ที ไอ สอง สมัยทีมแรกของโลก และด้วยเหตุผลทั้งหมดนั้น ส่งผลให้รอบชิงชนะเลิศ มีคนดูมากสูงสุดถึง หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน สูงเกือบจะ สอง ล้านคนเลยทีเดียวล่ะครับ แน่นอนว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในเกือบ สอง ล้านคนนี้ด้วยเช่นกัน ที่ดูแมตช์อันทรงเกียรตินี้ และอย่างที่ทุกคนน่าจะทราบผลกันดีว่าเป็น โอ จี ทีมแห่งโคตรมิตรภาพที่สามารถคว้าแชมป์นี้ไปได้สำเร็จนั่นเอง อันดับที่ สาม Free Fire World Series สองพันสิบเก้า หลายคนอาจจะไม่เชื่อหูตัวเอง ที่เพิ่งได้ยินต่อไปนี้ แต่มันคือเรื่องจริงที่ไม่ต้องอวย เพราะข้อมูลหลังบ้านมันโชว์แบบนั้นจริงๆครับ ว่าการแข่งขันเกมมือถืออย่าง Free Fire เนี่ยแหละ ที่ขึ้นมายืนอยู่อันดับที่ สาม ได้จริงๆ และยืนหนึ่งเป็นเกมมือถือเกมเดียวที่สามารถทำได้ในตอนนี้ด้วย ด้วยยอดผู้ชมที่สูงมากถึง สองล้านหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ซึ่งที่มันเป็นแบบนั้นได้ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงอยู่ที่ในประเทศไทยเราเองนั้น ก็ดังเช่นกันสำหรับการแข่งขัน Free Fire และที่ประเทศบราซิลเองนั้น ต้องเรียกว่ายิ่งกว่าประเทศไทยกันเสียอีก ถ้าหากใครไม่รู้ประเทศบราซิลนั้น จัดว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มี community Esports ที่โคตรจะเข้มข้น บ้าพลังและอินกับการแข่งขันแบบสุดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมแนว เอฟ พี เอส ตัวอย่างเช่นในเกม ซี เอส โก ที่พวกเขาก็ hype กันแบบสุดๆ พอมาเป็นบนมือถือนั้น การตลาดของ Free Fire สามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายได้ ทำให้สามารถเติบโต และเข้าถึงกลุ่มผู้เล่นเกมในบราซิลได้อย่างเต็มที่ ซึ่งการแข่งขัน Free Fire World Series สองพันสิบเก้า ก็จัดขึ้นที่ประเทศบราซิลด้วย นั่นยิ่งทำให้การแข่งขันนี้เป็นที่จับตามองสุดๆ ด้วยความเข้มข้นในการรับชมของชาวบราซิล บวกกับจำนวนประชากรที่ไม่น้อยของพวกเขา ทำให้ไม่แปลกใจเลยที่ว่าการแข่งขัน Free Fire World Series สองพันสิบเก้า จึงได้ขึ้นมายืนเป็นอันดับที่ สาม ที่ตอนนี้มีผู้ชมมากที่สุดในโลกของ Esports นั่นแหละครับ อันดับที่ สอง รองชนะเลิศ ได้แก่รายการ Fortnite World Cup สองพันสิบเก้า จากเกม Fortnite ในที่สุดเราก็ได้เห็นเกมแนว Battle Royale เข้ามาติดโผนี้กันบ้าง ซึ่งเกมนั้นก็คือ Fortnite เกมจากค่าย Epic Games ซึ่งได้รับความนิยมเป็นพลุแตกมากๆ โดยเฉพาะในโซนอเมริกา แน่นอนเกม Fortnite ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์และเข้าถึงเด็กรุ่นใหม่มากๆ ด้วยสไตล์ภาพและ gameplay อีกทั้งที่ทำให้การแข่งขันนี้เป็นที่จับตามองก็คือเรื่องของเงินรางวัลที่สูงมากถึง สามสิบ ล้านดอลลาร์ที่ตอนแรกสามารถเกทับ ที ไอ เก้า ได้สำเร็จจนขึ้นเป็นการแข่งขันที่มีเงินรางวัลมากที่สุดในโลกอยู่ชั่วขณะหนึ่งก่อนที่ fanboy Dota ทู จะไม่ยอมแพ้และขึ้นมาแซงหน้าได้ โดยในการแข่งขัน Fortnite World Cup ก็ยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเด็กหนุ่มวัย สิบหก ปีอย่างบูก้า และกวาดเงินรางวัลเข้ากระเป๋าไปมากกว่า สาม ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยมากถึง เก้าสิบสาม ล้านบาท แต่ได้ข่าวมาว่าโดนภาษีไปมากมายมหาศาลเลยล่ะครับ ซึ่งรอบ final ที่น้องบูก้าได้แชมป์นั้นก็มีคนดูมากถึง สองล้านสามแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า คน นับว่ามหาศาลเป็นอย่างมาก แต่หากย้อนไปดูตั้งแต่รอบแรกๆ ก่อนหน้านี้ก็จะพบว่าการแข่งขัน Fortnite ทุกรอบ คือมีคนดูเกิน สอง ล้านแทบตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในการแข่งขันที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก และหาก Fortnite ยังคงเติบโตแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ไม่แน่ว่าปีนี้คนดูอาจจะมากขึ้นกว่าเดิมอีกก็ได้ครับ และแล้วเราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกัน ซึ่งณตอนนี้ในวันที่ลงคลิป รายการที่มีผู้ชมมากที่สุดตลอดกาลก็ตกเป็นของรายการ World Championship สองพันสิบเก้า จากเกม League of Legends นั่นเองครับ โดยอย่างที่เราน่าจะทราบกันดีว่าเกม League of Legends เป็นเกมที่มีผู้คนเล่นมากที่สุดในโลกสำหรับทางฝั่งของ MOBA นั่นยิ่งทำให้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการแข่งขันของเกมดังกล่าว จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากขนาดนี้ ซึ่งในทุกๆปีมันก็มีจำนวนที่มากขึ้นอยู่แล้ว ด้วยอัตราการเติบโตของโลก Esports แต่ในปี สองพันสิบเก้า มันกลับมีอะไรที่มากมายไปกว่านั้น อย่างที่เรารู้กันดีว่าในอันดับที่ ห้า ของการแข่งขัน เอ็ม เอส ไอ ว่าทีมจากยุโรปกำลังมาแรงเป็นอย่างมาก และแฟนเดนตายของโซนนี้มันก็มีมากมายซะเหลือเกิน ยิ่งในปี สองพันสิบเก้า การแข่งขัน World จัดที่ยุโรปด้วยแล้ว ยิ่งทำให้ได้รับความสนใจเข้าไปใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่าทีมผู้นำและความหวังของชาว อี ยู ทั้งหลาย นั่นก็คือ จี ทู Esports ที่ก็สามารถฝ่าฟันจนไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ แม้จะตกม้าตายให้กับทีมนกคืนชีพ อย่าง FunPlus Phoenix ไปในรอบชิงชนะเลิศ แต่รอบชิงกลับไม่ได้เป็นรอบที่มีคนดูมากที่สุดอีกแล้ว แต่กลับเป็นคู่เดิมอย่าง เอส เค ที เจอกับ จี ทู Esports ในรอบ semi-final ซึ่งนี่เป็นครั้งที่ สอง ที่พวกเขากลับมาเจอกัน อย่างกับเดจาวูของ เอ็ม เอส ไอ สองพันสิบเก้า โดยในคู่ทองนี้เองที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลก ที่จับจ้องดูการแข่งขันของพวกเขามากถึง สามล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คน หรือเกือบเกือบสี่ล้านคนด้วยกัน มันช่างมากมายเหลือเกินจนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถโค่นพวกเขาลงได้ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเป็นอย่างมาก จนเรียกได้ว่านี่แหละคือโคตรของกระแสจริงๆ ที่ Esports ของเกม League of Legends เป็นสุดยอดในตอนนี้ ซึ่งหากเรามองเทรนด์ในอนาคตต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ พร้อมด้วยข้อมูลจากทาง Newzoo เว็บที่รวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์แนวโน้มต่อๆไปของวงการ Esports เราจะเห็นได้ว่าอัตราการเติบโตของผู้ชม Esports นั้นจะยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปีละ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่การจัดอันดับในตอนนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามีแต่ของปี สองพันสิบเก้า แทบทั้งสิ้น ซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นัก เพราะว่า Esports กำลังเติบโตนั่นเอง และในอนาคตมันจะต้องมีทัวร์นาเมนต์ที่สามารถทำลายสถิติในตอนนี้ได้อย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง บอกเราไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ